ฝนตกอย่างแรงเลยวันนี้โอ้ หลังจากให้อาหารแมวแล้วฝนตกลงมาเลย กูกำลังจะกลับเข้ากุฏิ เออเช้าบิณฑบาตก็โดนฝนกลับมาฝนหยุดแป๊บหนึ่งตกอีกแล้วครับวันนี้ตกอย่างแรงเลยมา ฝนมาถึงนี้ตกอย่างแรง แมวเหมียวหลบฝนขึ้น ที่นอนหมดแล้วครับ กินข้าวเสร็จแล้วนะ กินข้าวเสร็จแล้วเข้าขึ้นที่นอนหลบฝนได้สบายนะไม่มีปัญหาอะไร มีก็หลวงปู่นี่แหละ เหมียวเหมียวไม่มีปัญหาอะไรครับ เหมียวหลบฝนได้ขึ้นต้นขึ้นหลบที่ กำบังเก่ง หลวงปู่นี่ยังหาที่หลบไม่ได้เลยครับฝนตก เดินไปไหนก็ไม่ได้เลยเปียก จะกลับกุฏิไปฉันข้าวฉันยาไม่ได้เลย อุตุนิยมแจ้งไว้ บางพื้นที่ลุ่มต่ำให้ เตรียมเฝ้าระวังและขนย้ายของเข้าของไว้ที่สูง ก็จะมีมรสุมมีพายุเข้ามาต่อเนื่อง ตอนนี้มาถึง ภาคเหนือแล้ว เมื่อวานนี้ยังอยู่ เวียดนามอยู่เยอรมันเอ้ยอยู่เวียดนามอยู่ลาวตอนนี้มาถึง ภาคเหนือของไทยแล้วครับ มาถึงวัดโป่งชัยแล้วครับ ก็เฝ้าระวังอยู่นะ คงจะไม่ได้รับ อันตรายอะไรมากมายนะก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ เดี๋ยวปู่กำลังกลับมาสู่กุฏิแล้วนะเดี๋ยวจะดู บริเวณนี้ที่หนึ่งแล้วก็จะเข้าไปฉันข้าว ฉันอาหารเช้าฉันยา <laughs> ฝนตกเปียกเลย มันธรรมดานะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เราจะต้องดูแล พื้นที่วัดดูแลน้องเหมียวถึงแม้เราจะเจ็บป่วย อยู่ผู้เดียว ก็ต้องฝืนทำ ไป เป็นห่วงเป็น กังวลกลัวน้องเหมียวจะได้รับ อันตรายจาก ฝน จากละอองฝนจากน้ำ แต่ตัวเราก็ต้องระวังตัวเราด้วยแต่ระวังแล้วแต่มันก็มีเหตุจำเป็นต้องทำก็ต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ ไม่สบายใจกังวลห่วงเขานะ เราก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวปู่ก็เดี๋ยว เมื่อเช้าซื้ออาหารมาแล้วเดี๋ยวต้องมา ต้มก่อนนะต้มแล้วฉันช่วงเช้านี้คงจะเป็นฉันโจ๊กไปก่อนนะเพราะทำไม่ทันละ เนื้อปลาเนื้อไก่ นึ่งไม่ทันจะฉันโจ๊กไปก่อนรองท้องแล้วเดี๋ยวค่อยฉันอาหาร ที่ทำสุกตามไปครับ มันใช้เวลาแป๊บหนึ่งครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็ชงโจ๊ก ฉันไปก่อนหนึ่งถ้วยได้ครับก็ขออนุโมทนาสาธุ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ อยู่รอดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านสาธุ